เอาละ
ตัวน้อยอาจารย์มา
ถึงเวลาที่จะได้กินข้าวกันแล้วนะคะ
เอามาเนอะมาเนอะ
ก็เฮ็ดหน่อยแต่เนาะสิบญาติกันกินมาเนาะบ้านนี้
คือผักเนี่ยมันต้องอยู่อีสานแล้วเราได้กลิ่นผักลวกเนี้ย
น้ำพริกปลาร้า
อร่อยมาก
อย่าเพิ่งอิ่ม
นี่เช้าวันนี้เรามีกุ๊กมาจากร้อยเอ็ดนะ
อันนี้ทำเองจ้ะ
ปลาแดดเดียวค่ะ
ปลาแดด
อันนี้แม่ทิพย์ทำ
ปลาแดดเดียว
เดียว
เอง
อันนี้มีมีหนูนาด้วย
ว้าว
เฮ้ยมีหนูนะ
ทำเพาะ
นี่ไง
โอ
นี่ไง
้
มาเต็มเลย
อันนี้ก็ดองเอง
จ้ะ
โอ้โห
แม่แม่ทิพย์กับแม่ปิ๊กนี่กลัวอดเหรอคะมาบ้านสวนกำภู
คุณแม่เขาปลูกผักได้งามมาก
จ้ะกับน้องคุณนี่แหละค่ะ
อีสานบ้านเฮามันปลูกผักหนาหนาวนี่มันงาม
อืมแมนบ่ล่ะ
แม่น
ผักดองอันนี้ผัก
จ้ะ
เนี่ยเนี่ย
ดองจ้ะ
อุ้ยดู
อัน
ที่
กัน
นี้ผักดอง
ที่ใช้ที่ใช้
ดูกัน
อันนี้
มาดองอย่างเงี้ยเนี่ยที่ใช้
มา
โอ
มาดอง
อุ้ยแม่เอาอะไรรสอ่ะ
้ เขาเรียกผักกาดอะไรนะ
บ่ได้หัวผักกะอันนี้ตีนหมีเขียวปีเขียว
ตีนหมีค่ะ
อ๋อเขียวปีตีนตีนหมี
ปี
ไอเนี่ยสมัยเราเป็นเด็กอยู่อีสานเราก็เคยกินนะ
เหรอ
อันนี้คะน้าจ้ะ
ผักกาดแบบเนี้ย
จะออกรสจืด
เนี่ย
เป็นแปลง
การเบลเลอร์เลย อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรคะแม่ทิพย์
พริกปลาร้าจ้ะ
น้ำพริกปลาร้า เราใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาค อืมเขย่าก่อนนะคะ อันนี้ไว้จิ้มกับข้าวเหนียวถูกไหมแม่เอาข้าวเหนียวจำกับผักลวก
จ้ะกับผักลวกจ้ะ
อันนี้เป็นผักชีนะคะ หืม หอมมากเลยหอม หอมพริกขั่วพริกเผาหอมแดงกระเทียม ไม่สิออกแข็งๆเนาะ
จ้ะ
บ่ไม่เละนะคะเอาแบบว่าข้นๆอย่างนี้เลยนะคะ มาแล้วค่ะผัก แม่ปิ๊กเด็ดผักเรียบร้อยแล้วโอ้โห
จ้ะ
สวยงามมากแล้วเด็ดได้สวยมากอ่ะแยกก้านแยกดอกด้วย หืมผักปลอดสารจากร้อยเอ็ดนะคะน้ำเดือดๆเอาลงไปเลยจ้าสังเกตว่าเขาจะต้มน้ำขลุกขลิกนะคะ พี่สำลินอิ่มแล้วเหรอคะ
มาเล่นล่างนี่
กินข้าวต้มอิ่มไปแล้ว เอ่อไม่ไม่เผื่อใจไว้กับน้ำพริกแม่ทิพย์เลยเหรอคะ มีก๊อกสองค่ะเดี๋ยวดูก๊อกหนึ่งคุณสำรินก่อนนะคะ นี่ใครทำเนี่ยข้าวต้ม โอ้ กุ๊กเล็กกุ๊กเล็ก
ตะเล็ก
โอ้โห แบบ
มันปลอดสาร
กะเออมันปลอดสารแล้ว
มันบ่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาค่ะ อ่าผักเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือทอดปลาจ้า
หุยหอมจังเลยอ่ะ อาหารที่คุ้นเคย กลิ่นกลิ่นผักลวกแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้กลิ่นมานานแล้วนะคุณรัชนี คือผักเนี่ยมันต้องอยู่อีสาน
อืม
แล้วเราได้กลิ่นผักลวกเงี้ย
อืม
มันหอมอ่ะ
อืม
แล้วนี่น้ำพริกขี้กาใช่ไหม
ใช่ไหมแม่จิ๊บเขาเรียกขี้กาไหมแบบเนี้ย
อุ้ย
ไม่อีสานน้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า อร่อยมาก
อย่าเพิ่งอิ่มรอก่อน
ไม่ใช่อิ่ม แต่อร่อยจริงๆชิม
คุณกระพูนู่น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 ไปดูไปดูในกระทะ
นะ
แล้วมาเป็นเซตเป็นเซตเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลานาปลา
ปลานา
อานาติปาตากินได้ฮะกินได้
อันนี้แห้ง อันนี้แดดเดียว
อันนี้ปลาแดดเดียว
โอ้ โห เนื้อแดดเดียวพี่กำภู
ทำไมเป็นเด็กนี่ชอบมากข้าวเหนียวโอ้ยมีข้าวเหนียวอีก
โอ้มีมีสุกแล้วสุกแล้ว
แค่เดียวนะ
ห่อข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ
มาแล้วค่ะ พูดถึงห่อข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มา
เนี่ย ห่อข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆล่ะจ้ะ
เนื้อแดดเดียวครับ
อือหือ อือหือ
อืม
อือหือ
เขาเรียกว่าอาหารที่คุ้นเคย
รสชาติรสชาติเป็นไงพี่กินคำหน่อยแท้ยันเปลืองตี
อืม
นู่นนู่นนู่นยังไม่จบ
อันนี้หมูแดดเดียวจ้ะ
อันนี้หมู อืม
หมูธรรมชาติค่ะไม่ได้ใส่สี
แต่งอะไร
ไม่ได้ปรุงแต่ง
ธรรมชาติ อืมอืม เอาละ
ตัวน้อยอาจารย์มา
ถึงเวลาที่จะได้กินข้าวกันแล้วนะคะแหมคุณแม่ทอดคุณลูก
เอามาเนอะมาเนอะ
<laughs> คุณหิวข้าวไหม
เชิญ
สวัสดีครับ
เนาะมาเนอะ
ผมชอบเช Channel ครับแล้วก็ต้นใจดอกละนอครับ
พี่ตุ๊ก
คือ
ข้าวเหนียว
เมื่อกี้เขามาฝากช่องค่ะ พี่กำภูเหลนน่ะมาฝากช่องเมื่อกี้ คุณแคน Channel ครับโอลานอครับบาซาน ยางมาใส่กล่องละฝากช่องแล้วนะ
อันนี้เขาเรียกว่ากินข้าวร่วมพานจริงนะฮะ มีอยู่ผ้าเดียวครับพี่น้อง
มีอย่างอื่นให้กินไหมพี่ตุ๊กกินข้าวเหนียวใหม่ร้อยเอ็ดนะอันนี้ข้าวเหนียวใหม่เลย
เหนียวจริงๆครับ
เหนียวจริงๆค่ะเหนียวแบบไม่ไม่ควักเลยอ่ะเหนียวฝืด
เหนียวอะไร
คนไหนคือพ่อลูกคนไหนคือพ่อเนี่ย คนไหนคือพ่อเนี่ยอ๋อคนนี้เหรอโอ้เซ็นกำกับไว้เลยนะคะสำเนาถูกต้อง
เฉพาะนักดนตรีห้าคน
นอนกอดพ่อทุกวัน
นอนกอดพ่อทุกวัน
ก็อยากได้กำภู รัชนี นะแล้วก็โอละนอไปก็เชิญครับ รับสมัครเจ้าภาพ
ค่ะแล้วก็อาหารการกินก็เท่านี้แหละค่ะ เอ็มทั้งวงเลยด้วยค่ะ
เออ
ไม่เปลืองเจ้าภาพ
ไม่เปลืองไม่เปลืองเจ้าภาพแม่นบ่อาจารย์
วงนี้เลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่าย
เกิดอะไรขึ้น
คอไหลเห็นดิ
เอาทำไมไม่เอาคนละลำพายแข่งกันเลย
เออน้ามาถ่ายคลิปแล้ว
เออ เอาคนละลำเลย จ้วงแข่งกันเลย อันนี้หัวใบท้ายบอดหรือเปล่า คนคัดท้ายก็
บอดทั้งสอง
บอดทั้งคู่ หัวก็บอดท้ายก็บอด
เอากลับมากลับมา
เฮ้ยเก่งนะเนี่ยคัดท้ายเก่งนะเนี่ย
เก่งอันนี้อันนี้
ลูกบ้านน้ำเลยครับ
แข่งเรือแม่น้ำชี
เป็นฝีพายแม่น้ำชีเลยเหรอ
ตรงหน้าตรงตรงหน้าบอกไพ่ละตรงตรงนั่นน่ะจะความคือไพ่ของป้านั่นน่ะ
คนคัดเก่งนะเนี่ย เจ๊อ้าวชมชมเอาเซแล้ว
เฮ้ย
เออเก่งนะเนี่ยเด็กวัยรุ่นพายเป็น จริงเหรออาจารย์เจนี่ฝีพายแม่น้ำชีจริงเหรอ ชนะบ้างเปล่า
ส่วนมากจะแพ้ครับ
ส่วนมากจะแพ้เพราะว่าคัดไปชนสะพานหรือเปล่า
ใช่ครับ
มีต้มยำสองครับ
ครับ
ครับ
นี่เป็นแบบต้มยำใช่ไหม
มีคนนั่งด้วย สองชาม อาจารย์ทัศน์สองชามเลยว่ะ
ก็ดูหุ่นก่อนหุ่นดู
เอาจริงดิครับ
แซ่บคักดิไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอร่อยอย่างนี้มาก่อน ไม่รอกินลาบเลยเหรอคนหาผักเขาก็เดินหาอยู่นน หายัง หาผัก อืม กว่าจะได้แต่ละเมนูนะคะ เดินหาผักจนวิ่นกันยังวะ อืม โอ้โห เรามีพ่อครัวมาจากร้อยเอ็ดนะคะ
พอจำเป็นครับ
อืม ปกติทำอยู่ไหมคะ
ไม่ทำครับมีแต่มีแต่กินอย่างเดียวครับ
ไม่ทำครับ <laughs> อันนี้เป็นเนื้อเพชรบุรีนะคะ
รอกินครับ
เราจะทำเมนูอะไรดี
จะลาบครับ
ลาบ อืม ลาบแบบสไตล์ร้อยเอ็ดเลยเนาะ อ้าว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะได้ทานลาบสไตล์ร้อยเอ็ดนะคะ จากมือกีตาร์ของเราค่ะ อาจารย์หน่อย ดูนะคะ สองหนุ่ม สองหนุ่ม แจ่ว แจ่วขี้เพี้ยเหรอ หรือว่าแจ่วดีขม แจ่วขม ต้มแซ่บ <laughs> เอาละ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ โอ้โห ของเรานะคะ ตะหลิวเราใหม่มากนะคะ ดูค่ะ เรายังไม่ตัวเลย <laughs> ตัด ตัดออกก่อน ตัดออก โอ้ย เอาออกซะละ อ่า แม่
คนเพิ่นใส่หลายเทื่อเหรอครับแต่ว่าเพิ่นบ่เอาออกซื่อ
โอติ โอ้ เพิ่นล้างไว้แล้วติ อืม ทีนี้สูตรร้อยเอ็ดเนี่ยเขาจะใส่ต้นหอมก่อนเหรอคะ หรือว่าแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่มือ
แล้วแต่มือครับ
แล้วแต่อันใดอยู่ใกล้ ลาบร้อยเอ็ดนี่เขาดังมากนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไม่รู้จะดังต่อไหมนะคะ
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วครับ
ใส่หลายแซ่บหลายกันครับ
โอ้ แต่มันจะแหย่บ่ล่ะ
ไม่แหย่ครับ
ไม่แหย่นะ
ต้องแหย่ๆก็ได้ครับ
<laughs> ย้านแหย่ก็พอก็ได้ว่าสั้น
อันนี้น้ำตาลครับ
อ่า เฮ้ย ลาบใส่น้ำตาลเหรอ ถามจริง
น้ำตาลคนอีสานครับ
อืม อันนี้สูตรนี้ไม่เคยเห็นนะคะ ลาบเนื้อใส่น้ำตาล <laughs> แล้วก็อันนี้ ดีค่ะ ไม่มีชั่วแน่นอนนะคะ ดีเท่านั้นนะคะ สูตรที่ใส่เกลือ ระวังเกลือเป็นน้ำตาล น้ำตาลเป็นชูรสนะคะ กระปุกสีขาวเหมือนกัน เกลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา จะเห็นว่า พ่อครัวเราคล่องแคล่วมากนะคะ เพราะว่าเล่นกีตาร์นี่เลียดกีตาร์นุ่งแนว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 นะคะ เร็วมือไวมาก ดูไม่ทันเลยค่ะ และอันนี้ค่ะ เราไปหาจากโต๊ะข้างๆมาแล้วนะคะ
น้ำแดงครับ
น้ำแดง <laughs> น้ำแดง อืม
ใส่อะไรอีกครับใส่อะไรอีกครับ
เฮ้ย ถามพี่ได้ไงเล่า มะนาวลูกมะนาวไหม ไม่ใส่ ไม่ใส่เหรอ
ครับไม่ใส่
อ๋อ สูตรไม่ใส่มะนาว พริกป่น เออ พริกป่น เอาเต็มที่เลยนะ รสชาติของตัวเองเลยนะ ไม่ต้องเผื่อคนเฒ่าคนแก่
เอาไปล้างต้องไปล้างพี่
อือหือ
ชิมไหมครับ
อ้าว มา นี่เราก็จะมาชิมกันนะคะ
ขาดทุกอย่าง ขาดอย่างเดียว
ขาดความอร่อย <laughs> จริงเปล่า
ขาดแซ่บ
จริงเหรอ
อร่อยไม่ซ้ำครับจำสูตรไม่ได้อร่อยไม่ซ้ำครับจำสูตรไม่ได้
ก็เฮ็ดหน่อยแต่เนาะสิบ่ญาติกันกินบัดเนาะบัดนี้
เฮ็ดหลายมันสิบ่แซ่บครับ
อ๋อทำหลายสิเหลือว่าซั่น
เอาละหลานชาย นะ
หลานชายก็จะชอบอาหารอีสานรุนแรงมาก hardcore สุด
อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
ซอยจุครับ
ซอยจุ เขาเอาเนื้อส่วนไหนอาจารย์หน่อย อร่อยไหมอ่ะ
มันก็นุ่มๆเหมือนกัน รสชาติมันกว่าน้ำจิ้ม
คุณรัชนี
ๆมาแล้วค่ะของคุณ มาแล้วค่ะ แม่ทิพย์
นี่ครับขอบคุณครับคุณแม่
ลาบร้อยเอ็ดค่ะ
ลาบร้อยเอ็ดเนี่ยที่เขาขึ้นชื่อกันน่ะลาบร้อยเอ็ดเนี่ยคุณรัชนีถูกต้อง
นี่แหละนี่แหละที่คุณตามหา
น้องขุน ขอขัดจังหวะอุ้มข้าวเหนียวมา อันนี้แหละครับข้าวเหนียวกระติบธรรมดานี่แหละครับโอ้ยคุณรัชนีมาแล้วเร็ว
รสนิยมการกินบาวากันเด้อ
มัน ข้าวเหนียวนิดนึงโอ้ยกระติบข้าวเหนียวก็เป็นตะหักเปาะๆนี่ นี่แหละครับ นี่แหละฮะคุณรัชนีเอ้ยมาคุณรัชนีมา
กำภูเอ้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ มา พี่ นะ นะ
เป็นยังไง เป็นไงต่างจากที่ทำเองไหม
เนื้อนี่ซื้อจากไหนนะ
ตลาดสากร
ตลาดสากลเพชรบุรี
อ้าว แสดงว่าอยู่ที่ฝีมือละ
ทำไมอ่ะ
อร่อยดิ
คือตอนพี่ทำเองก็ซื้อเนื้อเมืองเพชร
อร่อยสิ อร่อยฮะ
คำว่าอร่อยนี่มันเป็นยังไงบรรยายหน่อยค่ะ
เนื้อเขามัน
มันเป็นยังไง
ไม่รู้เขาสับยังไงนะมันไม่มีความเหนียวเหมือนเราทำมาเองอ่ะ
อ๋อ
เอา
มันพลอยดิ
อืม
เขาไม่ได้เอามือไปคั้นคั้นคั้นแบบที่คุณทำนะเขาใช้อันนี้คน แค่ตะพีคนคนคน
เฮ้ยมันที่มันอยู่ที่การเลือกเนื้อ
คนนานคนนานใช่ไหม
เนื้อสันไง
เนื้อสัน
ใช้เนื้อสัน
เขาทำอร่อยจริงนะแล้วก็
แต่วันนั้นเขาก็ซื้อเนื้อสันมานะ
แล้วสมชื่อว่าเป็นลาบร้อยเอ็ดจริงๆอ่ะ
คือรสชาติไม่เหมือนที่นี่
ใช่
ให้ดูนะ
ไม่เหมือนเราทำเอง
เขาใช้เขาใช้ หอมเห็นไหมคะ
อืม
อันนี้จริงๆเราสมัยเด็กๆเราก็เห็นประจำเลยนะเวลาเขามีงานแต่งงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกลาบละเอียดเป็นอย่างนี้แหละ
อืม เอาแซ่บ แซ่บอยู่
แซ่บระยะข้าน
อืม บ่ขาด